กราบสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ก่อนชมคลิปยังไงก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับ ลุงภูก็จะขอมาพูดถึงดร.สุกิจ พูดแล้ว หมายศาลไม่มา เผยแพร่ข้อความอันเป็นเท็จอาจโดนคดี ศึกษากรณี นางฟ้าเทวดาบ้านกกอก จังหวัดมุกดาหาร โดยดร.สุกิจ ภูลศรีเกษม นักวิชาการด้านกฎหมาย การโฆษณาทางสื่อโซเชียลเน็ตเวิร์ก YouTube และ Facebook ว่าตำรวจจะขอให้ศาลออกหมายจับในวันที่ 15 กุมภา จะมีผลตามกฎหมายใด ความเห็นในข้อกฎหมายเกี่ยวกับการเผยแพร่ข้อความอันเป็นเท็จว่า ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 384 ระบุว่าบุคคลใดแกล้งบอกเล่าความอันเป็นเท็จให้เลื่องลือ จนเป็นเหตุให้ประชาชนตื่นตกใจ มีความผิดลหุโทษ จำคุกไม่เกิน 1 เดือน หรือปรับไม่เกิน 10,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ซึ่งความผิดฐานนี้ต้องพิจารณาว่าผู้ถูกกล่าวหาที่ให้ข่าวเจตนาที่แกล้งบอกเล่าความอันเป็นเท็จหรือไม่ ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 32 ว่าศึกษากรณีโฆษณาต่อประชาชน ถ้าได้กล่าวหรือแสดงวิธีใดในระหว่างการพิจารณาของตำรวจ ว่าศาลจะออกหมายจับในวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2564 ถ้าไม่ใช่เรื่องจริง ข้อความหรือความเห็น โดยประสงค์จะให้มีอิทธิพลเหนือความรู้สึกของประชาชน เช่นเป็นการแสดงผิดไปจากข้อเท็จจริงแห่งคดี การอ้างถึงศาลจะออกหมายจับเทวดากับนางฟ้า ถ้าข้อเท็จจริงไม่มีอยู่จริง ก็จะมีความผิดฐานละเมิดอำนาจศาลได้ด้วย จึงเป็นกรณีศึกษาหากข้อเท็จจริงปรากฏแก่ตำรวจ และทราบข้อความดังกล่าว แล้วได้ออกมาปฏิเสธแล้วว่ายังไม่มีการออกหมายจับ โดยไม่ดำเนินการใดกับผู้เผยแพร่ข้อความอันเป็นเท็จ ถือว่าการกระทำของตำรวจนั้นมีเจตนาพิเศษในการกระทำความผิด ตามประมวลกฎหมายอาญา 157 ผู้ได้รับผลกระทบ หรือผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย มีอำนาจยื่นฟ้องต่อศาลเองได้ เป็นปัญหาข้อกฎหมาย และนี่ก็เป็นบทความกรณีศึกษาของท่านดร.สุกิจ ภูลศรีเกษม นักวิชาการด้านกฎหมายนะครับ และถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับคลิปนี้ ก็สามารถคอมเมนต์กันมาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชอบการทำอาหารและเบเกอรี่นะครับก็อย่าลืมไปติดตามนะครับที่ช่อง Food Day Channel นะครับตอนนี้นะครับช่อง Food Day Channel นะครับมีคลิปการทำอาหารและเบเกอรี่เนี่ยมากกว่า 50 คลิปแล้วนะครับเรื่องของการทำอาหารและเบเกอรี่จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับยังไงก็ติดตามกันด้วยนะครับ Food Day Channel นะครับก่อนจบคลิปนะครับยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดการติดตามในคลิปต่อไปของลุงภูด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Phukabert Channel ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ